ไปปล่อยลิงในเขตอุทยานแห่งชาติเราไม่เห็นด้วย แต่เรามีพื้นที่อื่นในเพชรบุรีอีกหลายที่ที่เป็นอาจจะป่าสงวน อาจจะเป็นเกาะที่อยู่นอก เขตของของของเขตอุทยานแห่งชาติแก่งกระจาน มันก็น่าจะได้เหมาะสมน่าจะทำได้อยู่อาจจะต้องสร้างกรงอาจจะต้องส่งบริเวณที่เป็นสักสี่ห้าสิบไร่เป็นร้อยสองร้อยไร่ก็ได้นะครับมาแทนอยู่ได้อยู่นะครับแล้วก็ ก่อนก่อนที่ที่เราจะคิดที่จะย้ายไปเราต้องวางแผนให้ดีก่อนว่าหนึ่งใครจะเป็นเจ้าของใครจะดูแลมันจะมีงบพอไหม แล้ว อนาคตเราจะดำเนินการยังไงนะครับเพราะว่าจริงๆอันนี้ต้อง อยากให้แก้ปัญหาไม่ใช่แค่ใหญ่ปัญหาเรื่องเรื่องลิงที่ไปอยู่บนเกาะจริงๆลิงแสมมันเป็นลิงที่ว่ายน้ำเก่งมาก ถ้าวันนี้เราจะใส่บนเกาะนั้นให้ได้ถ้าลิงไม่ชอบพื้นที่นั้นหากินไม่พอแล้วแค่ไม่ชอบพื้นที่ ก็จะได้ว่ายน้ำเป็นฝูงไปอีกเกาะหนึ่งอีกเกาะหนึ่งถึงจะได้ถึงหมู่บ้านอะไรสักอย่างแล้วก็จะสร้างปัญหาทำให้ชาวบ้านเดือดร้อนที่นู่นอีก
อืม
อันนั้นเขาไม่ได้เรียกว่าแก้ปัญหานั่นการย้ายปัญหา จริงๆผมคิดว่าน่าจะมีทางอื่นอาจจะเป็น สนามลิงใหญ่ๆอาจจะเป็นพื้นที่ในป่าป่าสงวนที่ที่ป่ามันเสื่อมโทรมแล้วที่สามารถรับลิงได้อยู่แล้วก็จะทำรั้วรอบให้ลิงมันมีความสุขแต่ก็อยู่แต่แค่นั้น
อืม อืม